มันก็ยังไม่เข้าที่เข้าทาง
ครับ อย่างนี้ออนไลน์เขาขายไปเท่าไหร่พี่ขายตาม
มันก็รูปแบบเดิมแต่ทำมาพูดให้มัน มันไม่มีอะไร ห้ามถ่ายรูปเขามียา
บอกว่าเขายังไม่ได้จะทำไงเพราะว่า
ยังไม่ได้ทำมา
เขายังประท้วงกันอยู่ว่าถ้าเกิดมันออกมาเงี้ยมันอาจจะมีผลกระทบกับพวก คนพิการพวกอะไรเนี่ยถ้าเกิด
อืม
เขาก็ขายลำบากเงี้ย
ขายลำบาก
เออแล้วเราก็ไม่รู้เพราะว่ายังเราก็ยังไม่ได้เขายังไม่มีรายละเอียดมาให้เราไงว่ามันเป็นแบบไหนเป็นยังไง
อืม ครับ
เราก็ยังไม่รู้แต่เมื่อวานที่คนที่
อืม
เราซื้อลอตเตอรี่กับเขานะเขาบอกเขาก็ยังไอ้นั่นกันอยู่
เขาก็ คุยประท้วงกันอยู่
เออเขาก็
ว่ามันส่งผลให้กับส่งผลกระทบกับพวกโควต้าอย่างนี้เหรอพี่อ๋อ
กับ เออพวกตัวเนี้ยพวกเราเนี้ยอย่างพวกเราเนี้ย
ครับ
เราก็ขายลำบากอะไรเงี้ย
กระทบด้านไหนบ้างอะพี่ถ้ามันจะกระทบอะ
ก็เรายังไม่รู้รายละเอียดไงว่ามันจะต้องซื้อแบบไหนอะไรแบบไหนไง
อืม อืม
เพราะเรายังไม่รู้รายละเอียดไงเพียงแต่ว่าเราถามเขาเฉยๆว่ารู้ไหมไอ้หวยอะไรเนี่ย
ครับ L6 เนาะ
เพราะเราก็ไม่เข้าใจไงเรายังไม่เข้าใจว่าเป็นแบบไหน
อืม อืมก็เราก็ยังไม่รู้ด้วยว่ามันจะขายรูปแบบไหนหรือว่าเป็นอะไรยังไงเนาะ
อืม อืม
อืม
เพราะเรายังไม่เข้าใจไงเราเห็นอยู่ใน Facebook ว่าที่เขาลงมาไอ L6 L6 เราก็เลยลองถามเขาดูว่า
ครับ
แต่เขายังไม่ได้ไอออกมาเขาแค่มีเสนอออกมาเฉยๆว่ามันจะออกมาแต่เราก็ยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นแบบไหน
อืม ครับ ส่วนตัวคิดว่าจะถ้าเกิดมันออกมาตรงเนี้ยคิดว่าจะกระทบกับผู้ค้าลอตเตอรี่แผงอย่างนี้ไหม
เพราะเรายังไม่รู้รายละเอียดไงว่ามันออกมามันจะออกมาแบบนี้
อืม
ให้เราเขียนเองหรือออกมาเป็นแบบนี้เราก็ยังไม่รู้รายละเอียดไงว่ามันเป็นแบบไหน
อ๋อ ครับ อืมเห็นว่ามันจะมีการแบ่งเป็นแบบว่าขายออนไลน์ด้วยแล้วก็เป็นสลากแบบนี้ด้วย
เออ อืม
ทีนี้ในส่วนของการขายออนไลน์อย่างเงี้ยพี่มันจะมากระทบกับโควต้าของพี่ไหมอย่างเงี้ย
แต่อันนี้เราไม่ได้โควต้าไงเพราะเราก็ซื้อจาก
อืม ก็ซื้ออ๋อ
เราก็ไปซื้อที่กองฉลากเหมือนกันเพราะเราก็ซื้อมาราคาสูงเหมือนกัน
ครับอืม อืมครับ
เพราะว่าเราไม่มีโควต้าไง เราไปซื้อที่กองฉลาก
อ๋อ ไปรับจากกองสลากมาอีกทีหนึ่ง
อืม
อืมครับ
ไปซื้อที่เนี่ยสนามบินน้ำอ่ะ
ครับ
เพราะเราไม่ได้มีโควต้าเขา
อืมครับ
เพราะเราไม่มีอาชีพไงเราก็เลยเอาอันนี้มาขายได้ใบ7 บาท8 บาทเราก็ดีกว่าอยู่เฉยๆ
อืม อืม
เพราะเศรษฐกิจแบบนี้เราต้องหารายได้ไง
ครับโอเค
แต่เรายังไม่รู้รายละเอียดนะเพียงแต่
ยังไม่รู้รายละเอียดเนาะเขาจะไม่ได้มา ยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรมาถึงเราเนาะโอเค
เพียงแต่ว่าเห็นลงใน Facebook ว่า L6 L6 อะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
เราก็ยังถามเขาอยู่เขาก็ยังไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมาให้เราเฉยๆ เพียงแต่ถามว่า อะไรเขาก็ยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นอะไร
อืมครับ โอเคครับ
เนี่ยวันมางวดแรกก็ยังถามกันอยู่ว่า
ไม่ หวย L6 เนี่ยมันก็หวยลอตเตอรี่เรานี่แหละจะไปพูดกันให้
มัน
นี่ไป
อืมครับ
แล้วมันก็คือพูดมันแบบเดิม แต่ว่าเขาจะพูดให้มัน
ครับ
ยังไงอะ หวยมันก็ออกหกตัวอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว
อ่า
ก็หกหลักอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหม
ก็คือเลขหกหลักเหมือนเดิม
นอกจากว่าถ้าหวยบนดินนะเออสามตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
เราก็ไม่รู้อ่ะไอเนี่ยเขา
อืม นี่พี่พอรู้ข้อมูลไหมว่า L6 มันแตกต่างจากหวยปกติยังไง
ไม่แตกต่างเลย
ไม่แตกต่างเลย
แค่เอาโลโก้ L6 มาติดแค่นั้นเอง
ปกติ มันส่งผลอะไรกับเราไหม
ไม่อะค่ะ
ก็เหมือนเดิมปกติทุกอย่างเนาะอ๋อ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันไม่ส่งผลกระทบอะไร
ครับ แล้วในเรื่องของด้านลูกค้าพี่มีมาบ่นบ้างไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะปกติเนาะ
อ่า มีแต่บ่นแต่เรื่องหวยหาย
แต่ลูกค้าบางคนเขาก็ยังไม่รู้นะ
ไอ้หวยหายที่ว่างวดที่แล้วอะที่ว่า
อืม
หวยโควต้ารหัสอะไรอะที่หายไป90เล่มอะ
อ๋อครับ
มีแต่ถามบางคนก็จะมาดูว่าเต็มตาไหมเราไปซื้อหวย80 บาทมาขายไหมอะไรเงี้ยเขากลัวมีปัญหาว่าไปขึ้นเงินไม่ได้แต่จริงๆแล้วมันก็ขึ้นเงินได้หมดแหละ
อื ม ครับ อืม
อยู่ที่คนขายอ่ะจะพูดบอกกับลูกค้าว่าเนี่ยถ้าซื้อจากร้านเราไปเรามารับขึ้นกับเราก็ได้อะไรเงี้ยใช่ป่ะ
อืม
ทีนี้เขาไม่นั่นน่ะดิ
ครับแล้วอย่างนี้
ข่าว
ผมถามหน่อยแล้วอย่างเงี้ยอย่างที่เขาแบ่ง หวย L6 เงี้ยเขาแบ่งเป็นขายออนไลน์ตั้ง20 กว่าล้านใบอย่างเงี้ยพี่มันจะกระทบกับพี่ไหม
ถ้าเราไม่มีหวยขายมันก็กระทบกับเราแน่เพราะเราอาชีพเราอะเนาะ
อืม ครับเพราะว่าเห็นว่า
พวกรายย่อย
เขาจะพิมพ์เป็นสลากมากับโควต้ากับที่เราต้องไปซื้อที่กองสลากอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ถ้ามัน
ไม่อะไม่อะ
ไม่เนาะ
เป็นโควต้าแต่นี้เป็นในแบบออนไลน์อ่ะ
อืม
ลูกค้าเขาก็ซื้อในออนไลน์เขาก็จะไม่ค่อยจะซื้อเรา
เขาคนที่ซื้อออนไลน์ก็ซื้อออนไลน์ไปคนที่ซื้อข้างนอกก็ซื้อข้างนอกอย่างคนเฒ่าคนแก่คนที่ไม่มีเป๋าตังค์เขาก็มาเดินซื้อที่เรา
อืม ครับ อืมครับหรือซื้อออนไลน์จะเป็นเหมือนการแย่งลูกค้าเราไหมลูกค้าขาจรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะค่ะไม่ค่ะ
ไม่เนาะก็คือได้ขายได้ปกติเนาะ
ขายได้ปกติค่ะ
ครับ
เพียงแต่ว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันไม่ดีแค่นั้นแหละ
อืม
มันก็มีผลกระทบผลพวงกันหมด
ครับ คืออะไรอ่ะ
ของสมาคม
รูปแบบเดิมเหรออ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่สมาคมเหลือถ้าเราไปขึ้นที่กองสลากเหลือ50
อ๋ออ๋อ
ตังค์แต่ถ้าเราแบบเนี้ย L6
อืม
แล้วก็ การกุศลเนี่ยจะรางวัลมันจะเข้าเยอะกว่านะ
อืมครับ
น้องอ่านก็ไปเถอะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ยังไงก็ได้อยู่แล้ว6 ล้าน
อย่างนี้เหลืออย่างนี้ถือว่าขายดีไหมพี่เหลือวันที่30เหลือยังเหลือเยอะขนาดนี้
นะ
เข้าดิจิตอลหมดเลยอ่ะผมก็ขายแย่เลยคนขายแย่เลยเนาะ
อะไรจะเกิดมันต้องเกิดเพราะยุคมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง
เออ แล้วถ้าเกิดเขาเข้าระบบดิจิตอลนี่พี่จะเข้าไหม
ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมมันยังไม่ได้สมัครเลย
เราไม่สมัครเหรอ
เพราะเคยไปสมัครเป็นโควต้าของ จังหวัด
พิมพ์ข่าวพิมพ์เนื้อข่าวว่าผมมาสัมภาษณ์ผู้ขายพ่อค้าสลากตัวจริงไม่ได้แบบไปเอาใครมาอันนี้
เพราะว่า นอก
ครับ
ทุกวันนี้ก็ขายน้อยอยู่แล้ว
ครับ ไอ้หวยล็อตใหม่ที่จะมารุ่นใหม่ที่จะมาพี่ตัว L6 เนี่ยพี่เดี๋ยวที่พี่คุยกับผมเมื่อกี้เนี่ยคือมันยังไงนะพี่
L6 เท่าที่ผมเข้าใจที่ฟังเข้ามาคือต่อไปเขาจะไม่มี จะไม่มีวางขายจะมีเฉพาะไอ้พวกดิจิตอล
ออนไลน์
ครับบนกระเป๋าตังอะไรต่างๆนี้
ครับ
แล้วเขาก็จะไม่ต้องพิมพ์ใบ
อ๋อ
ไม่ต้องพิมพ์เป็นใบกระดาษ
ไม่มีสลากแล้ว
ครับเหมือนกับดิจิตอลนะครับเหมือนดิจิตอลปัจจุบันนี้เพราะเราซื้อจากผ่านเป๋าตังได้มันดิจิตอลไม่มีเลย
ครับ อืม ครับ
ต่อไปก็จะเพิ่มพวกนั้นแหละเป็น L6
เป็น L6 อ๋อก็คือจะขายแต่ดิจิตอลอย่างเดียว
ครับ
อืมแล้วอย่างนี้มันกระทบกับผู้ค้าสลากทั่วไปอีกไหมพี่
ผมก็ว่าน่าจะกระทบคิดว่าน่ากระทบต่อไปก็น่าจะกระทบแต่ไม่รู้ว่ามันจะออกมากระทบรูปแบบไหนมากน้อยแค่ไหน
อืม ครับ
ไม่รู้
อืม
ทุกวันนี้กระทบอยู่แล้วต่อไปก็จะกระทบลงไปอีก
อืม
ก็ทุกวันนี้ก็พยายามให้สมัครเข้าดิจิตอลกันเยอะแยะให้รับอยู่ไม่อั้นอยู่ตอนนี้
ครับให้พ่อค้าแม่ค้า
ให้พ่อค้าเนี่ยไปเข้าเลย
เข้าดิจิตอลเลยเข้าระบบดิจิตอลครับ
ค้าไปสมัครเลยไปสมัครเลย
อืม
ก็ตอนนี้เขาเรียกมาถึง 62,300 แล้วมั้ง
ครับ
ลำดับนะ
อืม
เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆต่อไปพวกนี้ก็จะน้อยลงน้อยลง
อืมแบบนี้หรือเปล่า
ขายพวกเห็นหรือไม่เห็นไม่รู้แต่เขาว่าน้อยลงน้อยลงอยู่ไม่ได้ อาจจะอยู่ไม่ได้มันก็ต้องเลิกลาไปอะไรทำนองนั้น
อืม ครับ อืมหรือไม่ก็สลากอาจจะน้อยลงแล้วเป็นไปเพิ่มทางดิจิตอลมากขึ้น
ใช่
เนาะอืมครับ
ใช่ อยู่บ้านฝนตกฟ้าร้องก็ซื้อได้
ครับอืม
ไม่ต้องมาเดินซื้อกันเลยแล้วก็ไม่ต้องมีกระดาษไม่ต้องเปลือง
อืม นี่ ครับ
ผ่าน อาจจะเป็นรัฐบาลหมดเลยก็ได้อนาคต
ครับ ที่ผ่านมามีลูกค้ามาบ่น บ้างไหมพี่เรื่องการเรื่องสลากเรื่องอะไรพวกเนี้ย
คือ ก็บ่นมาตั้งนานแล้วเขาก็พูดแล้วว่าเขาก็ไม่สะดวกเขาบางทีเขาไม่มีเป๋าตังค์
อ๋อ
เขาไม่สะดวก จะไปซื้อ สถานที่เขาก็ไม่รู้ชัดว่าอยู่จุดไหนบ้างคือยังไม่ประชาสัมพันธ์ทั่วถึง
ครับ ครับ
ผมเองยังไม่รู้เลยว่าตรงไหนมีจุดไหนขายบ้าง
อ๋อครับ
ก็มีเท่าที่ผ่านไปก็เห็นว่าโอเคเห็นก็เห็นคือเห็นบ้างไม่เห็นบ้างมาจุดไหนจุดไหนแต่ก็ไม่ได้รู้ว่าจุดนั้นจุดนี้มีแต่เขามีช่องทางให้เปิดเข้าไปดูนี่ผมไม่แน่ใจกดเข้าไปดูว่ามีตำแหน่งที่ไหนที่ไหนบ้าง
อ๋อ ครับ
ไอโครงการ80 บาทหรือดิจิตอลเหมาตังเนี่ย
อืมครับ
มีนะเขามีช่องทางให้กดเข้าไปดูว่าอยู่ไหนบ้างแต่เราไม่ได้ดิ้นรนขวนขวายเข้าไปเอง
ครับ อืม ครับ
ไม่เข้าตาไม่เข้า <laughs> อยากพูดเลย
ครับ
เราก็ไม่รู้
อืม
ก็ไม่มีประโยชน์
อืมครับ
แต่เพื่อน แฟนของเพื่อนได้เพื่อนไม่ได้แต่แฟนเพื่อนได้เพราะแฟนเพื่อนแบบ มีบัตรคนจนเขาจะให้พวกบัตรคนจนก่อน
อ๋อ อ๋อครับ
แต่บัตรคนจนถ้าไม่มีเงินไปซื้อทีเสีย50,000ก็ไม่มีประโยชน์มันก็ต้องอาศัยคนที่มีตังค์
ครับอืม
นี่ค่ะ เอาแต่แปดแล้วเนาะ
คุณป้าชื่ออะไรอะครับ
ไม่ค่ะเพราะมันทำไม่เป็นไง
อ๋อ ใช้แอปไม่เป็นอ๋อครับแล้วทางนี้ทางที่รัฐบาลเขาประกาศแบบใหม่มาที่เป็น
ค่ะ
L6 แบบดิจิตอลอย่างเงี้ยกระทบกับป้าไหม
ไม่ค่ะ
ส่งผลอะไรกับป้าบ้างไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เนาะก็คือป้าก็ใช้แบบทั่วไปเลยซื้อตามแผงลอยอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ง่ายกว่าไหมป้ามาหาเลขแบบนี้
ง่ายกว่า ง่ายกว่า
ง่ายกว่าเนาะไม่ต้องเสี่ยงเข้าแอปอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
จ้ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ